สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม จี เอ เอ Channel นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สาขาวงแหวนกาญจนานะครับ รถที่อยู่ข้างหลังเรานะครับ จะเป็นรถ เอ็ม จี สี่ รุ่น D สีดำนะครับ เป็นรุ่นที่ผมกำลังจะรอปล่อยนะครับผม แต่วันนี้นะครับก่อนปล่อยอยากจะแนะนำเสนอโปรโมชั่นดีๆ ให้กับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านครับสำหรับคนที่กำลังสนใจอยู่นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแบบไม่ต้องใช้เงินสักบาทออกรถ และสามารถที่จะผ่อนนานได้ถึง แปดสิบสี่ งวด หรือลูกค้าบางท่านนะครับ อยากจะได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราก็สามารถจัดให้ลูกค้าได้ตั้งแต่ สี่ ปี ห้า ปี หก ปี เจ็ด ปีนะครับ เรามีทีมงานและไฟแนนซ์ที่เป็น professional ที่จะสามารถช่วยท่านได้ ถ้าสนใจนะครับ ทักข้อความหรือโทรเข้ามาครับ เราจะช่วยคุณครับ ตอนนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกคนไปชมความสวยงามของรถ เอ็ม จี ก่อนครับ เชิญเลยครับ ครับสำหรับรถ เอ็ม จี นะครับของเราจะมีอยู่ สอง รุ่นนะครับ คือรุ่น X กับรุ่น D ครับ รุ่น X จะมีราคาพิเศษตอนนี้คือ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น D ราคาพิเศษ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าสนใจทักข้อความเข้ามาหรือโทร ศูนย์ แปด หก เก้า เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ศูนย์ นะครับ หรือจะแอดไลน์มาก็ได้ตามนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาเยอะๆนะครับ อยากให้บริการครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆนำเสนอจะรีบทำคลิปวิดีโอส่งให้นะครับ